สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK นะครับทีนี้นะครับเราจะมาอยู่กับพวก SCP กันนะครับเป็น mod ของพวก SCP นะครับ mod ที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยครับแบบนี้นะครับดูซิว่าเราสามารถมาทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นไอ้พวกนี้นะครับเราต้องไปแนะนำไอ้พวกนั้นก่อนนะครับไปดูไอ้พวกนั้นก่อนนะครับ mod ของ SCP นะครับอันนี้ผมยังเรียกมาไม่หมดนะครับอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆก่อนเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตัวนี้ก่อนเลยครับวานนะครับวานอวกาศนะครับเป็น SCP 682นะครับดูนิสัยของแม่งเนี่ยไม่ต่างอะไรกับวานอวกาศอันนี้นะครับนี่คือ SCP 4975นะครับ ดูเสียงมันเนี่ย เป็นเสียงของวานนะครับเดี๋ยวผมลองดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเอาเล็บเกี่ยวตูดนะครับจริงๆมันเป็นท่ากัดนะครับแบบนี้นะครับมันเป็นท่ากัดแน่นอน นะครับ อีกท่าหนึ่งก็คล้ายๆพวกกรงเล็บเลยครับแบบนี้ นะครับ เสียงเหมือนตัวอะไรเคาะเลยครับแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่งมีการคูลดาวน์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการเกี่ยวนะครับ รูปร่าง พอๆกับกีก้านะครับแต่ผมไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างบนเนี่ยตัวอะไรวะ อะไรมันอยู่ข้างบนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรครับไอ้แบบนี้นะครับ ผมมองไม่ออกจริงๆนะครับ ดูหน้าตามันดิเห็นไหม มันเหมือนกับพวกที่มันเป็นกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อฉีกนะครับไอ้พวกที่มันมีกล้ามเนื้อฉีกรำคาญเสียงวานว่ะ นะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแบบนี้นะครับแต่ผมลองดูเลยนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นการขวิดนะครับ อันนี้ทำได้ เอ๊ะ อันนี้มันเหมือนกินก้อนหินเลยครับแบบนี้ล่ะมันสามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้ขวิดนะครับ อันนี้ทำอะไรอ่ะ นอนทับเหรอ ลองใหม่ดิ มันนอนทับเหรอนอนทับต้องใช้คูลดาวน์เหรอแบบนี้ นะครับเป็นโดโด้สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ เป็นการกัดธรรมดานะครับ อันนี้ยิงพวกพิษนะครับ ดีนะที่ยังไม่โดนนะครับ อันนี้ทำอะไรได้อีกนะครับ อันนี้เป็นการปัดนะครับ ไม่ต่างอะไรกับริปเปอร์เลยครับแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสายพันธุ์เหมือนกันนะครับแต่เป็นสายพันธุ์ตัวเล็กกว่านะครับแบบนี้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแรงกว่านะครับ มันน่าจะแรงกว่าจริงๆนะครับ แต่มีท่ามากกว่านะครับมากกว่าไอตัวใหญ่ตัวนั้นอีกอันนี้เป็น SCP อะไร SCP 610 นะครับ อันนี้เป็นการปัดไปปัดมานะครับแต่ผมชอบตรงนี้มากกว่านะครับลองดูใหม่นะครับผมชอบการคำรามของมันนะครับแบบนี้ นะครับการคำรามของมันมันเหมือนทรงพลังมากกว่าทีเล็กธรรมดานะครับไอ้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับไอ้แบบนี้ ปิดท้ายก่อนลองดูซิว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับระหว่าง SCP 682 กับ SCP 4715 นะครับเดี๋ยวจะบอกให้จัดการไม่รู้ว่าจะเป่าจัดการได้หรือเปล่านะครับถ้าเป่าจัดการไม่ได้ผมก็ต้องขึ้นขี่นะครับไอ้แบบนี้นะครับมึงจะเดินไปทำอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ มึงจะเดินไปทำอะไรเนี่ย มึงเดินไปไหนวะ เดินไปใกล้เขาอีก มาทางนี้ก่อนเลย มาทางนี้มาทางนี้ วานอวกาศแม่งเอ้ย เดี๋ยวผมจะลองดูครับว่าใครจะเก่งกว่ากันนะครับไอ้แบบนี้เราต้องสั่งลุยแล้วไอ้แบบนี้นะครับ คามอน เอาเลย ลองดูดูดิมันจะทำอะไรต่อนะครับไอ้แบบนี้ เอาแล้วไงเอาแล้วเริ่มสู้กันแล้วครับแบบนี้ เอาเลย เอ้าทำไมไม่สู้ล่ะ ฮะนิ่งเหรอ ดูดิมันเป็นอะไรของมัน เอาแล้วไง เอาแล้ว พลังแห่งความมืดเริ่มมาแล้วครับแบบนี้นะครับ สู้ดิ สู้เลย ยังไงเนี่ยฮะไอ้แบบนี้ เอาไงดี เอาดูดิว่าเลือดมันลงเหลือเท่าไหร่แล้ว ดูดิ แบบนี้ยังไงเนี่ย ไม่สู้แล้วฮะ สู้เปล่าทำไมไม่สู้ล่ะฮะ สู้ดิ บ้าจริงๆเลย เอ้ย ไม่สู้แล้ววะ ฮะ อะไรของมันล่ะแล้วผมลองแก้ไขใหม่เลยครับแบบนี้ หยุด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  หยุด หยุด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 พอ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 ไอ้แบบนี้มึงยังไงกันแน่วะฮะ ลองเริ่มต้นใหม่ลองเริ่มต้นใหม่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อเลยนะครับแบบนี้นะครับเสียเวลาไปนิดนึงนะครับแบบนี้ฟีดอกมึงเข้ามาใกล้ๆนี่ลองดูเดี๋ยวจะเป่าสั่งลุยเลยครับแบบนี้ข้ามัน นั่นแหละเริ่มแล้ว เอาแล้วไง เอ้านี่มึงไม่สู้จริงๆเหรอฮะ มึงไม่สู้จริงๆเหรอ ไอ้แบบนี้ แม่งเอ้ย ดูดิเห็นไหม SCP 682นะครับ ไม่สู้เลยครับแบบนี้ นะครับ ไม่สู้จริงๆนะครับไอ้แบบนี้ เอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไง ไม่สู้วะ ฮะ ไม่สู้เหรอ ดูดิเห็นไหม เอาแล้วไง นี่อุตส่าห์ผมปรับให้มันแบบว่าสู้นะ ทำไมไม่สู้อ่ะดูดิเห็นไหมมันบ้าแค่ไหนมันถึงไม่สู้วะ แบบนี้ มันบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ย ขายหน้าเขาตายห่าเลยดิให้แบบนี้ ฮะ ไม่เป็นไร ไหนมึงไม่อยากสู้มึงไม่สู้ใช่ไหม เอาดิสู้เปล่าฮะ ตาย ไอ้แบบนี้ ไอ้แบบนี้มันไม่ยอมสู้เลยครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับไอ้แบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเรียกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ ดูเลย เห็นไหมเอาแล้วเริ่มจะสู้กันแล้วครับแบบนี้ จัดการมันเลย จัดการมันซะ จัดการมัน ฆ่ามันเลย เฮ้ยอย่าบอกนะมีเลือดค่าเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับดูดิ skill ลูกฟันหลายร้อยเลยครับแบบนี้ ครับ ดูดิเห็นไหม เอาแล้วไงไม่เป็นไร อะไรฮะ SCP 682 ตัวนี้ มันเข้ามาก่อนเลย มาดิ เข้ามาเลยตายซะ มา รีเลือดไวได้ครับแบบนี้นะครับเฮ้ยรีเลือดไวว่ะ เฮ้ยตกลงว่าเราฆ่าใครกันแน่เนี่ยฮะ อะไรฮะ อะไรวะ อะไรวะแบบนี้ ฆ่าใครฆ่าไม่ได้เลยครับไอ้แบบนี้นะครับ ไม่สู้ไม่ได้วะไอ้แบบนี้นะครับ ฆ่ามันเลย ขนาด damage แรงๆนะเนี่ยไอ้แบบนี้ แต่ผมไม่ชอบการรีเลือดของมันเลยว่ะมันรีเลือดไวเกินเหตุนะครับไอ้แบบนี้ดูดิเห็นไหมรีเลือดแบบหน้าหมันไส้อะ ดูดิเห็นหรือยัง เฮ้ยมันเกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนายแบบนี้ อะไรเนี่ย ปาไปเลยครับ ปาไปเลย ปาไปซะ เฮ้ย เกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนายแบบนี้ ตายซะ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมกัดไม่เข้าไว้แบบนี้เฮ้ย เกินไปแล้วนะ เฮ้ยดูดิอุตส่าห์กวนตั้งหลายครั้งดูดิมันรีเลือดน่ะเฮ้ย เกินไปแล้วนะ เฮ้ยฟิโลมึงทำเหี้ยอะไรได้ป่ะเนี่ย ดูดิ ฟีหลอกหายไปไหนวะ มึงทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย ฆ่ามันเลย ดูดิเห็นไหม ทำอะไรมันไม่ได้เลยครับแบบนี้ มาเลย เก่านะใช่ไหมฮะ เก่านะใช่ไหมไอ้แบบนี้ไอ้วันอะไรเล่า อะไร สัตว์โดนไส้แบบนี้ ต้องให้มันลงมาก่อนนะครับมันถึงจะตาย เดี๋ยวผมจะเอา SCP ตัวนี้มาสู้กับฟรีหลอกเลยครับแบบนี้ ดูซิว่าใครจะชนะนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ unclaim ตัวนี้เลยครับรู้สึกว่าตัวนี้โหดมากนะครับฆ่าวานได้ก็ถือว่าโอเคแล้วผมจะทำการ unclaim เลยครับแบบนี้ unclaim ไปเลยลองดูดิว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับแบบนี้ จัดการเลย จัดการ นั่นแหละอยากเห็นแล้ว สู้ไหมเนี่ย สู้หรือเปล่า อะ ตีกีก้ามือเลยครับแบบนี้อ้าวตายแล้ว อะไรมึงบาดเจ็บด้วย บาดเจ็บด้วยอะไรเนี่ย การสะท้อน damage ของมึงเหรอ drop ของไปเลยครับไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ drop ไปเลยเดี๋ยวผมจะลองเรียกตัวใหม่มาครับเดี๋ยวผมจะลองเรียกตัวใหม่มาเลย มาแล้วครับ SCP ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองดูกันเลย มึงจะหันมาที่กูทำไมเล่า เอาเลยฆ่ามัน ตายเลยครับแบบนี้ ตายเลยครับดูดิว่าเลือดเหลือเท่าไหร่แสดงว่าแข็งแกร่งมากเลยนี่ไอตัวนี้ เป็น SCP ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยครับ อะไรฮะ ยังเหลืออยู่เหรอไอ้มังกรเอ้ยเดี๋ยวเราจะลองมาดูใหม่เลยครับ SCP 682นะครับ ลองมาสู้กับไอ้ตัวนี้เลยครับแบบนี้ อยู่ตรงนี้ก่อนเลย นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ SCP 682นะครับ เลเวล 4,000 นะครับ จะไปสู้กับฟรีหลอกตัวนี้นะครับลองมาดูกันเลย มองอะไรกูเล่าศัตรูของมึงอยู่ทางโน้น ฆ่ามันเลยฆ่ามัน นั่นแหละ จัดการเลยลองดูดิ SCP 682กระโดดไปไกลเลยครับไล่ตัวนี้ไล่ตามไปอีกครับ น่าสนุกดีลองดูเลย เราดูว่าใครจะชนะนะครับเราดูเลย มาดิ เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับเริ่มสู้กันแล้วครับ SCP 682ปะทะกับไอฟีหลอกนะครับตายแล้วตายแล้วครับ SCP 7415ชนะนะครับจอมมารฟรีหลอกนะครับหัวเป็นรูปร่างแกะนะครับ SCP ตัวนี้นะครับ สุดยอดจริงๆผมค่อนข้างชอบนะไอ้ SCP ตัวเนี้ยน่าจะชอบถึงที่สุดเลยล่ะมีความทรงพลังสูงนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ ทรงพลังสูงสุดเลยตัวนี้ กระโดดไปตั้งไกลเลยเหรอไอ้แบบนี้ไกลมากเลยครับแบบนี้ ไปกันเลย กระโดดไปเลย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลยหยุดก็หยุดไม่ได้ว่ะข้อเสียนะครับไอ้แบบนี้ ควบคุมการกระโดดไม่ได้เลยครับไอ้แบบนี้นะครับผมไม่ค่อยชอบเลยนี่คือข้อเสียนะครับ ข้อเสียของการบังคับเลยแบบนี้นะครับ อยู่ตรงนี้แหละ คงจะไม่มีอะไรมากนะครับไอ้แบบนี้ นะครับไอ้วานนี่มันก็อะไรนักหนาวะมึงฮะ โอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ